อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เด็กๆ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะขับรถออกไปข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน เอาละ มาขึ้นรถกันเลยค่ะ จับพวงมาลัย เอ๊ะ แต่ว่าก่อนจะออกนอกบ้านเราจะต้องอ่านดุอาก่อนนี่นา ก่อนจะไปข้างนอกนะคะ ก่อนเราขับรถออกไปเนี่ย เราก็เคยเห็นเนาะว่าบางทีก็มีอุบัติเหตุ มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาอ่านดุอาให้อัลลอฮ์คุ้มครองเรากันก่อนนะคะ เอ๊ะ ดูอาขึ้นรถเด็กๆ อ่านได้หรือยังนะ ถ้ายังอ่านไม่ได้เดี๋ยวพูดตามคุณครูนะ ดูอาขึ้นยานพาหนะกล่าวว่า ซุบฮานัลลซี ซัคคอรลานา ฮาซา วะมากุนนา ละฮูมุกรินีน วะอินนา อิลาร็อบบินา ละมุนกอลิบูน เอาละ หลังจากที่เราอ่านดุอากันเสร็จแล้ว เราก็พร้อมที่จะขับรถออกไปนอกบ้านแล้ว เพราะว่าเราได้ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์แล้วให้คุ้มครองเราให้ปลอดภัยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะ คุณครูลาไปก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์